จี ไก่เป็นอะไรมาตาเอ ตาเอ อุ้ยนอนฟันเหยินจังเลยลูก สวัสดีค่ะกันเร็ว สวัสดีค่ะ วินโดว์ฟันเหยินมา รายงานตัวแล้วนะคะใช่ไหม จี ทำไมนอนอย่างนั้นล่ะคะ ทำไมนอนอย่างนี้ล่ะคะ อ่ะนอนสบายเลยเนี่ย อือหือดูที่เนี่ย ดูที่เนี่ย ดูที่เนี่ยพุงป่องป่องเนี่ย พุงป่องป่องเนี่ยอือหือ ดูท่านอน สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยกระดิ่งหมาเนี่ย สุดติ่งกระดิ่งหมาเนี่ย เฮ้ย นอนสบายนอนท่านี้เหรอลูก โอ้โห นอนอย่างนี้เลย นางชอบนอนแบบนี้นะคะ นางจะชอบนอนแบบนี้นางสบายถ้าเกิดเปิดแอร์ให้ก็จะนอนอย่างนี้ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม อือหือ นอนมองหน้ากันอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม นอนมองหน้ากันอย่างนี้เหรอ โอ้โห ไอหมาขี้ดื้อเนี่ย หมาขี้ดื้อเนี่ย หมาขี้ดื้อเนี่ย ฮะ ใครนอนอยู่ตรงนี้นะ ใครนอนอยู่ตรงนี้นะ ใช่พี่วินโดว์หรือเปล่านะ Google เฮ้ยอ้วนทำไร
คืนเลยนะคะ
อ้วนทำไรเนี่ย
คุ้มครองผู้กอง
อ้วน
ใจมากๆเลยค่ะ
อ้วน <laughs> อะเด็กอ้วนเด็กอ้วนเด็กอ้วนนะ ไปไหนอะลูกอะหลบกล้อง นางไม่ชอบกล้องเหมือนพี่โดเนาะ พี่โดชอบกล้องใช่ไหมนอนหงายท้องสบายใจเลย
หรอคะ
นอนหงายท้องสบายใจเลยเนี่ย
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ฟันก็เหยินเนี่ยดูสิดูฟันนี่เนี่ยว้าย ฟันใครเนี่ยสงสัยต้องพามาจัดฟันแล้วเนี่ย
ผมจะได้ไม่กังวล ผมจะได้มีกำลังใจด้วย
เฮ้ย มันไม่ปวดคอหรอลูกนอนอย่างเงี้ยหนูนอนดูนอนพับคอเนี่ยเออลูกเออ
ผู้กองดูเหมาะกับ
ลูกอย่างนั้นแหละ
มากเลยนะคะ
มันจะปวดคอนะ
ทุกวันจะให้หน้าผมเป็นทองทาได้ยังไงเรา
ฮะ อุ้ย
ถ้าอย่างนั้นเอางี้นะคะ
จะนอนยัง ง่วงหรือยัง
เราไปหาพระให้ท่านรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ให้ผู้กองหน่อยเดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนนะคะ
ฮะ
ไม่เอานะยุพิน ถ้าหาที่ไหนเขาจะกลัวหน้า
อุ้ย
ถ้าอยากหน้าขาวนะ
อุ้ยจะเอตัวนี้มันเข้ากล้องแล้ว
ผู้กองอ่ะ
ตัวนี้มันเข้ากล้องแล้วมันยอมเข้ากล้องแล้วเนี่ย
นี่
กูเกิล
ผู้กองมีพระ
กูเกิลยอมเข้ากล้องแล้วเหรอลูก
บ้างหรือเปล่าคะ
ฮะ เป็นอะไรไม่ชอบกล้องอยู่แล้วอะฮะ
จริงหรือเปล่าคะ
น้องคนสวยอันนี้คนสวยใช่ไหม คนสวยไม่ยอมเข้ากล้องเนี่ยคนสวยห่วงตัวเนี่ย
ข้ามาเพราะ
ไอ้ยา ไอ้ดา ไอ้นา
อยากเช่าพระของเองน่ะ
อะไรลูก จะสะกิดอย่างเดียวเลยสะกิดอย่างเดียวเลยสะกิดแม่ทำไม <laughs> สะกิดกันทำไม ฮะ
รามิน
ไอ้ขี้มือ ไอ้ขี้มือ สะกิดทำไมลูก ฮะ เจ้าอะไร
7,000เนี่ย
เฮ้ยสวยจังเลยวะลูกใครวะเนี่ย ลูกใครวะเนี่ยสวยจังเลย อ่ะนอนดีๆนอนลงดีๆลูก
ข้าขอเช่าพระเองไง
ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องของพี่โดกับ
สบายเลยนะ
น้อง Google นะคะ ใช่ไหมลูก เอานอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆแล้ว
ของพระน่ะ ต้องไปรบที่เขาค้อ
ป่ะเดี๋ยวแม่ปิดไฟให้นอนแล้ว
เองก็รู้นี่
เนาะ
อันตรายแล้วก็เสี่ยงชีวิตแค่ไหน